ดัง ล่าสุดกินหยังก็กินนำกล้วยกล้วยทอด โอ้ <laughs> คนก็ลัดสิบ่ได้กินอ้าว โพดโพดเนาะหมู่เจ้าว่า อืม ตะนายคัก ลืมไปหรือเปล่าว่าเจ้าของเป็นงัวบ่แม่นคนเด้เฮ้ย แซ่บบ่ อืมอืม แซ่บติเนาะกล้วยฉาบ อืมอันนี้ก็อยากนำ อืม อืม คนกินหยังก็กินนำมีแต่คนบ่กินหญ้านำงัว โพดโพดเด้เนาะ แซ่บบ่ กินฮอดไม้ฮอดขอน บ้ากินฮอดขี้ดินแซ่บบ่ แซ่บบ่ เออฟินคักกินขี้ดิน อืม แซ่บคักแล้วเนาะ อืม แม่นหยังเอ่ยเนาะคือแซ่บคักแซ่บแหน่แท้จนได้คุกเข่าอ้อนวอนเลยพู้นน่ะ เบ้ยคุกเข่าเลย แซ่บคักแซ่บแหน่แท้ยามแม่เอ้ย เบ้ยพู้นน่ะ เบ้ยเบิ่ง มึงมุดเข้าไปนั่นเขามึงนั่นไปติดไม้อีกซะ แซ่บคักแซ่บแหน่แท้เบิ่ง มุดกินอิหยังคือมุดแซ่บคักแซ่บแหน่แท้ป๊าดฟินคัก กินฮอดขี้เจ้าของบาดนี้เอ้า กินฮอดขี้เจ้าของ อุ้ยคักคักคัก แย่งกันพร้อม แซ่บขนาดนั้นเนาะจั่ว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  นั่งอันนั้นกันบ่ยอมแพ้ อืมกินฮอดขี้เจ้าของ อันหม้องนี้เป็นหม้องหอยเกลือแร่เนาะ พุ่นน่ะว้า อู้ตอหมอบตอบขากินดีแฮงเว้ย อืมมุดเข้าไป ตะกี้มันเป็นหม้องหอยเกลือแร่บัดยามหอยให้กินน่ะบ่สนใจ บัดยามจั่งซี้มาหิวคักแน่พุ่นน่ะ อืม คุกเข่า ฮ่าฮ่า แซ่บบ่ด่าง อืมมุดเข้าไป อืมเอาแซ่บแล้วเนาะพูดนะเอ้า ญาติกันพร้อมเอ้า อือเอาเอา เขามึงน่ะเขามึงน่ะสิมาติดใหม่ อืมอืมเอาเอา อืม บ่น้อฮอดบ่น้อ บ่ฮอดซ้ำดับก่อนเฮ็ดจั่งใดสิเมือได้บาดนี้ บ่
น้ำมันไม่ลง
บ่
คาร์บูเรเตอร์น้ำมันไม่ลง ทีมงานก็ทาขนาดเลยวะ
ท่าขนาดพุ่น พุ่น โอ้ย หือ เป็นจั่งใดคือเป็นสั่นๆอยู่แท้พุ่นน่ะ ป๊าดอืม กินข้านี้ อืม เป็นสั่นๆใส่อยู่พี่ มาหิวแล้ว
ฟ้าได้ฟ้าหรืองาน
ซาซาได้พาริมงาม
ที่มันจะผูกกับสตาร์ทได้เมื่อใด
บ่ รถกะห่าง คนกะเฒ่ารถกะห่าง เอ้ย มีแต่แนว
ที่
อืม เป็นสั่นๆอยู่พุ่นน่ะ ไปไกลๆพุ่นไปไกลๆพุ่นอ่ะ เออ เซินแซ่บตาละล่าบาดนี้
ก็เดี๋ยวมาหันเลยดิ
แต่ละมื้อแต่ละเดย์ อยู่แต่กับสัตว์พุ่นน่ะอันนี้ก็จั่ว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 เออ